มาจากกินข้าวจ้าวันนี้มีเมนู ส้มตำตำไทยกุ้งสด แล้วก็นี่ นี่อะไรนะเด็ก หมู แกงหมู แกง พริกแกง อันนี้ก็คือซุปเปอร์แซ่บ มาม่าซุปเปอร์แซ่บ แล้วก็กินข้าวด้วย เผ็ดๆจะได้กินข้าว จะมาเริ่มกินกันนะ แป๊บ